ดูดิว่าชุดนางอ่ะ
เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
กูนึกว่าไปงานราตรีไม่ไม่บอกกูเลย โอ้โห อ้าวก็เธอบอกให้จัดเต็มไงวันนี้เอ้า
นี่ร้านจะอยู่ทางซ้ายนี่นะครับ จอดรถได้สองข้างทาง
ถึงแล้วเหรอ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ่ามีกางเต็นท์ด้วย
ร้านเดิมมาเด็กกลางเต็นท์อ่ะ
ห้ามจอดจ้า
นี่ไงก็ตรงนี้อ่ะ
ร้านจะอยู่ริมทาง จอดรถฝั่งนู้นได้นะฝั่งนู้น แล้วก็ร้านอยู่ฝั่งนี้นะ
ตำไทยปู
อันนี้คือคอหมูย่าง ร้านเก๋าปะตากบ เก๋าปะตากบ ร้านที่หนึ่ง ส้มตำไทย ซี่โครงหมูสองไม้ ต้องมาแงะแงะแงะแล้วให้แฟนหนูกิน วันนี้กินสามอย่าง นี่ผัก
ร้านโปรดคุณแฟนชอบมากหลังจากส่งเยี่ยมมาที่สนามบินก็
อื้อหือ
หายเหนื่อยเลยอ่ะยอด
อร่อยสุดยอด บอกเลย อร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
คือมันเป็นร้านประจำของแฟนชอบมาก นี่คือซี่โครงย่าง เก๋าปะตากบ แก้มแดง อร่อยแบบแต่ในแท้ไม่ได้อะ แท้ไม่ได้ แฟน ต้องแกะแบบนี้ให้ แกมันอร่อยมาก อ๋อโอ๊ย น้ำจิ้มแบบ คือมันแบบ มีพริกเม็ดเม็ดเม็ดพริกไทยแบบกรอบๆไงคือไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่เลยเว้ย เม็ดพริกไทยอะไรเม็ดผักชีอะไรนะ อร่อย อืม ส้มตำนะก็กินได้แค่อย่างเงี้ย ตำไทยใส่ปูอร่อยมาก ต้องเอาข้าวเหนียวมาอย่างเงี้ย อืม อร่อยมาก ดีแล้วที่มา ทุกคนแนะนำถ้าใครชอบย่างๆ ให้เป็นอันดับหนึ่ง
ซี่โครง มากินเพราะซี่โครงเท่านั้น
อร่อยมาก อร่อยที่สุด
อืม บรรยากาศร้านจะ ข้างในนั่งได้ ข้างในจะเป็นที่หลบๆหน่อย
อร่อยอ่ะ